だこの世界は僕を飼いならしてたいみたいな望み通りだろう。
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ พบผม FORD WITTISAK นะครับ เนื่องจากสัญญากันไว้แล้วว่า สิบไลค์จะมาสอนตัวเกมของผมนะ นี่ ครบแล้วนะครับ อันดับแรกครับ กดไปที่ไฟล์นะ แล้วกดอันที่สองนะครับ รอมนะครับ รอมแตกไฟล์นะ เอ่อ ผมจะบอกว่าตัวเกมอ่า วี สาม นะ จะมาประมาณเดือนหน้า เออ ผมต้องหา mod มาเยอะกว่านี้นะ เพราะว่า วี สอง มันก็ไม่ได้ค่อยได้เพิ่มอะไรจากเดิมเท่าไหร่ แต่ วี สาม จะเปลี่ยนถนนกับแผนที่ แล้วก็เพิ่มรถนะครับ เพิ่มสกินนะ แต่อันนี้ผมบอกแค่นี้ก่อนนะ แต่เพิ่มอะไรผมยังไม่บอก เพิ่มผมยังไม่บอกนะ แล้วต่อไปเราก็กดไปตรงไฟล์นะครับ กดเข้าไปเนี่ยจะเห็นหน้าสุดท้ายเลยเขียนว่า TextDB นะครับ กดเข้าไป ให้เราเปลี่ยน GPU ตรง จี ที เอ สาม กับ ที เอ็กซ์ ดี นะครับ นี่เดี๋ยวผมขึ้นให้เลย เห็นปะเออ ให้เปลี่ยนทั้งหมด สาม อันนะครับ ย้ำว่า สาม อันนะ กดออกแพ็กกลับนะครับ แล้วก็กดแช่ที่ไฟล์ แล้วก็กดคัดนะครับ แล้วก็กดเอาไปวางที่ Android Data แล้วกดวางเลยครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ให้กดสี่เหลี่ยม แล้วก็กด Replace นะครับ แค่นี้ครับก็เสร็จแล้วนะ